กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้อง สำหรับเวลานี้เนาะ ก็ใกล้เวลาเป็นเลขหวยลาวแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้ลุ้นหวยลาวพัฒนาแล้วนะคะ ซ้อเขียวนั่งคุยอยู่นี่ นั่งฟังอยู่นี่พี่น้อง ส่งไลน์ตึงตังตึงตังมาขอเลขลาวค่ะพี่น้อง ก็เป็นการสะดวกสบายไปจังหนึ่งเนาะ มีเห็นไลน์ก็ได้พี่น้อง มีพี่มีน้องเขามาขอลาวพัฒนาก็ส่งให้ มักชุดใดก็ส่งให้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าซ้อเขียวบ่ได้แพงตัวเลขนะคะ มีแล้วก็ลงให้เบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ มันก็มีชุดพิเศษ ชุดบ่พิเศษนะคะ ชุดสำคัญของมันก็สิมีอยู่แหละพี่น้องในตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ แต่คลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของพ่อสารวัตรค่ะพี่น้อง หลังจากส่งหวยลาวมาแล้ว ลงให้แล้วนะคะ ก็จะมาตามกันด้วยรัฐบาลไทยนะคะ หลังจากรัฐบาลไทยอีพ่อแตกไป 42 ตรงๆ อ่ะพี่น้องเนาะ แตกไป 42 ค่ะพี่น้อง เอา DNA ก็มีให้เบิ่ง อันใดก็มีให้เห็น น้อยก็แตกแล้ว มื้อนี้ได้เงินตะพึดตะพือแล้ว ผู้ใดก็ได้ ลาวทีวีก็แตกไปแล้วนะคะ แตกไปแล้วนะคะ พี่น้อง แต่มื้อเช้านี้นะคะ คันผู้ใดอยากได้เงินได้แล้วให้หยุด ซ้อเขียวว่าจังซี่ตั๊ว อย่าตามหลาย เล่นหลาย มันบ่ได้เงิน ซั่นตั๊ว ซ้อเขียวบอกว่าถ้าได้แล้วให้หยุด หลุดให้ตาม จังได๋ก็มาแท้แน่นอน มื้อหนึ่งอย่าสิไปเอาหลายดอกพี่น้อง เอาแค่ชุดเดียวก็พอแล้ว เล่นจั่งใดให้ได้เงิน ซ้อเขียวก็เอาสู่ฟังอยู่ เอาแค่น้อยเดียว หรือไม่ก็ลาวเดียวสินะ น้อยทีวี น้อยเฮ็ดดี น้อยสไตล์อิหยังของเพิ่นนั่นละ อาจารย์ว่าส่งเลขลาวทีวี ลาวเฮ็ดดี ลาวสไตล์มาให้ซ้อเขียวซุมื้อซุมื้อ มามื้อนี้มาทักบอกซ้อเขียวว่าบ่แม่นลาวทีวี บ่แม่นลาวเฮ็ดดี บ่แม่นลาวสไตล์ ว่าซั่น เขาเอิ้นน้อยทีวี น้อยสไตล์ น้อยเฮ็ดดี ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ กะจักล่ะ ของส่งมาให้จังซี่ ก็ว่าอยู่ ไปเบิ่งผลตรวจรางวัลยามใดคือบ่เห็นอันลาวทีวี ลาวสไตล์จักเทื่อ คือเห็นแต่ลาวทีวี ลาวเฮ็ดดี อันน้อยเฮ็ดดีซั่นเด้ เห็นแต่เกี่ยวกับน้อยหั้นนะ บ่เห็นเกี่ยวกับลาวซุมนี้จังซี่นะพี่น้อง ก็เลยมาหัวขวัญกันกับอาจารย์อยู่ <laughs> ในชุดหวยรวยรายวันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งคักๆ แล้วบัดใดแท้มันอัน เป็นอันตัวเลขแนวทางของอันน้อยเบิดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจกันใหม่เนาะ น้อยทีวี น้อยเฮ็ดดี น้อยสตาร์นะคะพี่น้อง ชุดรวมหวยฮานอยรวย ชุดรวยรายวันเนาะพี่น้อง ชุดหวยรวยรายวันไปกับหวยฮานอยทุกสไตล์นะคะ ต่อไปก็สิได้ว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง ได้ทุกเม็ด ฟันทุกแนวทางเนาะ ได้ทุกวันฟันทุกแนวทางค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำอุ่นค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวไอบ่เซาอะไรก็เลยกินอันอะไรนะ ฟ้าทะลายโจรค่ะพี่น้อง แก้วนี่แหละ กินฮวมสิเบิดแล้วพี่น้อง มันเป็นสมุนไพรฆ่าเชื้อนำเนาะ ไผกินได้ดีค่ะ ฟ้าทะลายโจรนี่ ซ้อเขียวมีความรู้สึกว่าอยากกินน้ำอุ่น แล้วก็อยากกินฟ้าทะลายโจร ก็เลยไปกินลองเบิ่ง บ่เคยมีความรู้สึกว่าอยากกินแบบนี้นะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยาก บัดนี้มื้อนี้อยากกิน กินสมอยากอยู่พี่น้องแก้วหนึ่งเนาะ มันเป็นน้ำอุ่นแล้วมันก็ ตอนเรากินแรกๆ มันไม่ขมนะพี่น้อง กลืนลงไปในคอพุ้นจั่งค่อยขมแหม มันจะไปฆ่าเชื้อเลาะลำคอเฮาหั่นล่ะพี่น้อง มันจะไปเกาะติดอยู่หั่นล่ะนะคะ ขมอยู่กกลิ้นพี่น้อง คันกินได้ดีเลย ดีดีดีพี่น้อง เป็นหวัดเป็นหยังกะเซาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ โควิดหว่างหั้นกินว่าซั่นแม่นบ่ แพงว่าซั่น เฮือนใดก็ได้ เอาไปปลูกกะพอง หาตะบี้ตะบันผู้บ่มีก็ได้แม่นบ่ ข่าวคือขนาดคึกโครมฮือฮากันเป็นตาหน่าย เดี๋ยวนี้มีผู้กินบ่บัดฮือ บ่มีผู้แพงซ้ำ ขมก็ขมเว้ย บ่มีฮอดแต่ผู้อยาก เพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าสิไปใส่ใจกับคำซาคำลือพี่น้อง เอาตามความเป็นจริงไปโลดเนาะค่ะ แล้วก็เชื่อหยังก็ซ่าง ให้เชื่อแบบฟังหูไว้หูพี่น้อง อย่าไปเชื่อหลายจนเกินไปนะคะ เหมือนตัวเลขแนวทางเหมือนกัน อย่าเชื่อมากจนเกินไป เป็นหนี้บ่ทันได้จ่ายเบิดอยู่นี่ โอ้ย เบิดหลายอยู่เด้ ผู้เบิดหลายก็ได้เนาะพี่น้อง ตะเลียโตน เบิดหลายได้เต็มไคแหน่ เบิดหลายได้ครึ่งหนึ่งนี่ติ มันเจ็บใจเนาะ มันอุกอั่งเอาในอุราพี่น้อง บัดเลขถืกแล้วบัดนี้ลางคนส่งกลับ บัดนี้เลขบ่เอา บัดนี้เงินก็บ่เอา ตีกลับอย่างเดียว บัดนี้คืนพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหน่ายบ่บัดนี้ นี่ล่ะแนวมันเจ็บปวดเนาะ โอ้ เซียนใดเด่นๆ ดังๆ เดี๋ยวนี้ฟงหนีไปทางอื่นแล้ว ย้านลูกปืนพี่น้อง <laughs> ค่ะ เขาสิยิงหัวถิ่มเด้ ว่าอยู่นี่ได้โดนได้บ่เนาะ เลขตัวใดมาก็อั้น ตัวใดมาก็อั้น ห่วย <laughs> อั้นโพดอั้นเหลือแท้ว่า ชุดนี้เนาะ เลขหวยอันไทยพ่อสารวัตรนี่มีฮอดสามตัวมาได้งวดนี้พี่น้อง เน้นสองตัวให้พร้อมนะ เดี๋ยว DNA อยู่ไส เดี๋ยวซ้อเขียวหา DNA ขึ้นมาโชว์ก่อนนะคะ อย่าลืมว่าพ่อเฮานี่ก็เงียบไปโดนแล้วเนาะ แต่พอได้แตกลวดๆ เข้ามานี่ โอ้ย ไม่ธรรมดานะคะ เลขพ่อนี่ก็ได้ ค่ะ ตัวนี้มาอยู่ในเล่มของฮานอยได้ไงเนี่ยนะคะ โอ้ มาอยู่ในแฟ้มของฮานอย นี่เห็นแล้วพี่น้อง ซ้อเขียวเอามาจดใส่กันเนาะ เอามาหนีบใส่กันพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเห็นในแนวทาง DNA พี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ 24 พี่น้อง 42 แตก 42 เลขมันต้องไปกลับอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ให้ 24 เลขออก 42 พี่น้อง ก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ นี่ล่ะคือตัวเลขแนวทางจากงวดก่อนค่ะ วันที่ 1 มิถุนายน 67 นะคะ แตก 42 ค่ะพี่น้อง เลขพ่อเข้านะคะ นี่คือ DNA นะคะ สำหรับผู้ใดอยากเห็น DNA เนาะ ค่ะ DNA เห็นกันได้ชัดเจนนะคะพี่น้อง พ่อสารวัตรตอนนี้ก็หายจากการป่วยแน่แล้ว พอไข้ขึ้นมาแล้วก็บัดแม่นแม่บัดนี้ป่วยในวัยอายุถึง 103 ปีนะคะ แม่ของพ่อสารวัตรนี่นี่ เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนคักบ่พี่น้อง 103 ปีนะคะ พี่น้อง อายุมั่นขวัญยืน โทรไปหาเพิ่นว่ามาเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลว่าซั่น พ่อก็ได้เที่ยวเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ทีแรกได้ยินก็ว่าเมียเนาะ ฟังไปฟังมาเอาแม่พะนะพี่น้อง โอ้ ก็ตั้งว่า 105 ปีมันก็ได้เฝ้ากันตั๊วเนาะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ว่าอยู่ ทีแรกได้ยินว่าเมียเนาะ เอ้า พ่อเซาป่วยแม่นเมียป่วยต่อซั่นบ่ แม่นคุณแม่ป่วยต่อซั่นบ่ ว่าซั่น บ่แม่นเด้ แม่พ่อเด้ ว่าซั่น แม่ของพ่อเด้ ว่าซั่น อ๋อ บ่ได้แท้ค่ะ ก็ขอให้คุณแม่หายวันหายคืนเนาะ ค่ะ ไคอยู่ดอก ทางการเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามหลาย ทีมงานทางราชการเนาะพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมคุณแม่หลายเด้ หนึ่ง เป็นผู้อาวุโสที่สุดในจังหวัดพุ้นใด สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อยู่ในวัยชรานะคะ พี่น้อง ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย แต่ป่วยด้วยโรคชรานะคะ พี่น้อง มีแต่คนใหญ่คนโตมาเยี่ยมมายามเพิ่นตั๊วนะคะ เอา เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาค่ะพี่น้อง ค่ะ เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาเนาะ ซ้อเขียวจะเว้าให้ฟังสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ หวยลาว เอาเว้าขึ้นกับผิดโลดเนาะ จะแม่นลืมหวยลาวคักพี่น้อง <laughs> ค่ะ หวยรัฐบาลไทยพ่อสารวัตรนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 ค่ะพี่น้อง 16 มิถุนายน 67 นะคะ สามตัวให้มา 567 012 นะคะ สองตัวให้มา 50 51 52 60 61 62 70 71 72 นะคะ อาจารย์พ่อเน้นไปให้ที่ 50 และ 51 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ เอาไปทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง รัฐบาลไทยพ่อสารวัตรนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ สามตัวเด่นมาให้ 567 012 นะคะ สองตัวเด่นให้ 50 51 นะคะ ตัวรองมี 52 60 61 62 70 71 72 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อสารวัตรหลายๆ ที่ให้เป็นตัวเลขแนวทางนำเสนอสู่ช่องกับซ้อเขียวทุกปีทุกวันทุกงวดเนาะ ไม่ได้ขาดเขินไปไหน จะโทรเอาตอนไหนได้ตอนนั้น สะดวกจริงๆ นะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆ ค่ะ ขอให้แม่ใหญ่ แม่ของพ่อสารวัตรจงหายวันหายคืน ดีวันดีคืนเนาะค่ะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานยืดยาวอีกต่อไปค่ะ ขอให้ความโชคดีจงบังเกิดแก่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกัน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ซ้อเขียวขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ